สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอ่อเจาะลึกกันในประเด็นที่ผมว่านะ น่าจะทำให้หลาย ๆ คนในแวดวงโลจิสติก คลังสินค้าเนี่ยต้องหันมามองเลยครับ คือเราได้ข้อความมาชุดหนึ่งที่อ้างอิงถึงหนังสือเล่มหนึ่ง ชื่อมันชวนคิดมาก อวสานงานคลังสินค้า จากแรงงานสู่โลจิสติกส์สมอง และจุดที่ทำให้เราต้องมาคุยกันวันนี้เลยเนี่ย มันมาจากคำโปรยที่แบบโห แรงเหมือนกันนะ ที่ว่าอีก ห้า ปี งานคลังที่คุณทำอาจไม่มีแล้ว
อือหือคำนี้ฟังแล้วก็เอ่อสะดุดเหมือนกันนะคะ แค่ ห้า ปีเองเหรอ และยิ่งพออ่านในรายละเอียดที่ให้มาที่พูดถึงภาพโกดังอัตโนมัติ มีแต่หุ่นยนต์ทำงานเต็มไปหมดเนี่ยอืมมันก็ยิ่งชัดเจนนะคะว่าเทคโนโลยีกำลังจะเข้ามาเปลี่ยนเยอะจริง ๆ
ใช่ครับ คือภาพมันชัดมาก หุ่นยนต์ทำงานกันขมักเขม้นเลย แต่แต่ประเด็นที่ผมจับได้จากเนื้อหาที่อ่านมาเนี่ย เหมือนผู้เขียนเขาไม่ได้จะบอกว่าคนจะตกงานหมดไปเลยซะทีเดียวนะ แต่เหมือนจะเน้นไปที่การเปลี่ยนเอ่อบทบาทมากกว่า
ใช่ค่ะค่ะ ประเด็นเรื่องกรอบเวลา ห้า ปีเนี่ยเอ่อถือว่าท้าทายมากนะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงอย่างที่เขาว่าเนี่ย มันคือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งใหญ่เลยนะสำหรับคลังสินค้าโลจิสติก ซึ่งแน่นอนว่าพื้นฐานมันก็มาจากเทคโนโลยีที่เราก็เห็นเห็นกันอยู่ทั้ง automation เอ ไอ robotics อะไรพวกเนี้ย แต่การที่มันจะเข้ามาแทนที่งานเดิมๆด้วยเร็วขนาดนั้นใน ห้า ปีเนี่ย อืม ก็น่าคิดเหมือนกันนะคะว่ามันจะเป็นไปได้แค่ไหน
แล้วไอ้แนวคิดที่เหมือนจะเป็นทางออกหรือเป็นทิศทางที่เขาชี้ให้เห็นเนี่ย ก็คือการเปลี่ยนจากแรงงานไปเป็นสมองโลจิสติกส์คำนี้มันมันยังไงครับ มันดูเป็นคำใหม่ๆนะ สมองโลจิสติกส์นี่เขาหมายถึงอะไรในมุมมองของเอกสารนี้ครับ
เป็นคำที่น่าสนใจมากค่ะ สมองโลจิสติกส์หรือ logistics brain เนี่ย คือพอเขามาเทียบกับคำว่าแรงงาน มันก็เห็นภาพชัดเลยนะคะ แรงงานเราก็จะนึกถึงการใช้แรงกายทำงานซ้ำๆทำตามคำสั่งใช่ไหมคะ แต่พอเป็นสมองโลจิสติกส์เนี่ย อืม ถ้าให้ตีความจากบริบทนะคะ น่าจะหมายถึงทักษะที่มันแบบตรงกันข้ามเลย คืออาจจะเปลี่ยนจากการที่เราเคยยกของจัดของขับโฟล์คลิฟต์ตามที่บอกไปเป็นการเอ่อวางแผนเส้นทางให้หุ่นยนต์มันเดินในโกดัง หรือว่าวิเคราะห์ข้อมูลจากเซ็นเซอร์ต่างๆ ว่า เอ๊ะ กระบวนการตรงไหนมันติดขัด หรือตัดสินใจแก้ปัญหาเวลาระบบมันรวน หรืออาจจะไปถึงขั้นออกแบบ ปรับปรุงกระบวนการทำงานของระบบอัตโนมัติให้มันดีขึ้นไปอีก ถ้าพูดง่ายๆก็คือ เปลี่ยนจากคนลงมือทำ doer มาเป็นคนวางแผน ควบคุม planner and controller หรือคนแก้ปัญหา problem solver ในระบบที่มันซับซ้อนขึ้นนะคะ
โอ้โห การเปลี่ยนจาก doer ไปเป็น planners หรือ controller นี่
เออมันชัดเจนมากเลยนะครับ เรื่องการยกระดับทักษะ ไม่ใช่แค่ว่าต้องใช้เครื่องมือใหม่เป็น แต่คือวิธีคิดบทบาทมันเปลี่ยนไปเลย ซึ่งในเอกสารนี้เขาก็ย้ำชัดๆเลยนะ ว่าแต่ไม่ใช่ว่าคนจะหายไป คนที่อยู่รอดคือคนที่เปลี่ยนจากแรงงานหรือสมองโลจิสติกส์มันเหมือนบอกว่าเฮ้ยโอกาสมันยังมีนะ แต่ต้องปรับตัวให้ทัน
ใช่เลยค่ะ มันคือการปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์หรือ paradigm shift เลยก็ว่าได้ ในการมองคุณค่าของคนในสายงานนี้ จากเดิมอาจจะวัดกันที่ความขยัน ความแข็งแรงทางกายภาพ ต่อไปอาจจะวัดกันที่ความสามารถในการคิด วิเคราะห์ แก้ปัญหา จัดการระบบซับซ้อน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงแบบนี้อืมมันก็มาพร้อมความท้าทายเสมอละค่ะ ทั้งเรื่องการพัฒนาทักษะเดิมหรือ upskilling แล้วก็การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เลยหรือ reskilling
ทีนี้ขอกลับมาที่เรื่องเวลา ห้า ปีที่เขาพูดถึงนิดนึงครับ คือมันก็ดูสั้นจนน่าตกใจเหมือนกันนะสำหรับการเปลี่ยนใหญ่ขนาดนี้ ในเอกสารที่เราได้มานี้เขามีให้เหตุผล หรือข้อมูลอะไรสนับสนุนไหมครับ ว่าทำไมถึงคิดว่าจะเร็วขนาดนั้น หรือว่าแค่ตั้งธงให้เห็นภาพเฉยๆครับ
อืมเท่าที่ดูจากข้อความที่เรามีนะคะ ดูเหมือนผู้เขียนเขาจะเน้นไปที่การสร้างความตระหนักหรือ awareness มากกว่านะคะ แล้วก็กระตุ้นให้เห็นว่า เฮ้ย มันเร่งด่วนนะ มากกว่าที่จะลงรายละเอียดแบบเอ่อข้อมูลสถิติ ปัจจัยขับเคลื่อนอะไรแบบนั้น การใช้คำว่าอีก ห้า ปีอาจไม่มีแล้ว หรือตอนท้ายที่บอกว่าเข้าใจอนาคตนี้ให้ทันก่อนใครเนี่ย มันเหมือนเป็น wake up call แรงๆ เลยค่ะ ต้องการสื่อสารแบบตรงๆ แต่ถึงแม้จะไม่มีข้อมูลเชิงลึกสนับสนุนในส่วนที่เรามีนะคะ การตั้งกรอบเวลาสั้นขนาดนี้ มันก็อาจจะสะท้อนมุมมองของผู้เขียนที่เชื่อว่า ปัจจัยเร่งต่างๆ เช่น ต้นทุนเทคโนโลยีที่มันถูกลง ความต้องการประสิทธิภาพใน supply chain ที่สูงขึ้น หรือแม้แต่พฤติกรรมผู้บริโภคที่อยากได้ของเร็วขึ้นมากๆ เนี่ย มันกำลังผลักดันให้เกิดการนำระบบอัตโนมัติมาใช้ เร็วกว่าที่หลายคนคิดก็ได้ ซึ่งก็น่าสนใจนะคะว่าถ้าได้อ่านในหนังสือฉบับเต็มๆ เนี่ย ผู้เขียนเขาขยายความ หรือให้หลักฐานเรื่อง ห้า ปีนี้ไว้ยังไงบ้าง
นั่นสิครับ คือถ้ามันเป็นไปได้จริงใน ห้า ปีนี้ การเตรียมตัวก็ต้องเข้มข้นมาก ๆ เลย ทีนี้ถ้ามองในมุมของคนทำงานเลยนะครับ การจะเปลี่ยนไปเป็นสมองโลจิสติกเนี่ย มันต้องมีทักษะอะไรที่มันจับต้องได้บ้างครับ นอกจากเรื่องวางแผน วิเคราะห์ข้อมูล จัดการระบบที่เราคุยกันไปแล้ว พอจะขยายความได้ไหมครับว่า ทักษะย่อยๆ ที่อาจจะต้องมีเพิ่มมีอะไรอีกบ้าง
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ ถ้าเราลองเออแตกย่อยคำว่าสมองโลจิสติกลงไปอีกนิดนะคะ อาจจะเห็นภาพชัดขึ้น อย่างแรกเลยแน่นอนคือทักษะด้านเทคโนโลยีดิจิทัล อันนี้ไม่ใช่แค่ใช้คอมเป็นนะคะ แต่หมายถึงความเข้าใจหลักการทำงานของระบบอัตโนมัติ ไอ โอ ที ที่ใช้ในคลัง หรืออาจจะพื้นฐาน เอ ไอ Machine Learning ที่เอามาใช้พยากรณ์สต็อก วางแผนเส้นทางอะไรพวกเนี้ยค่ะ อย่างที่ สอง ก็คือทักษะการวิเคราะห์ข้อมูลที่เราพูดไป แต่จะลึกลงไปถึงการใช้เครื่องมือวิเคราะห์เป็น การตีความข้อมูลเยอะๆ Big Data เพื่อหา Insight เอาไปตัดสินใจทางธุรกิจได้ เช่น เอาไปปรับปรุงผังคลัง Layout Optimization หรือจัดการ Stock Inventory Management ให้มันดีขึ้น อย่างที่ สาม อาจจะเป็นทักษะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนค่ะ complex problem solving เพราะพอมันเป็นระบบอัตโนมัติที่เชื่อมกันหมดเนี่ย ปัญหาที่เกิดมันมักจะซับซ้อนตามไปด้วย ไม่ใช่แค่เครื่องจักรตัวเดียวเสีย แต่มันอาจจะกระทบกันเป็นทอดๆ การมองภาพรวมแล้วแก้ปัญหาเชิงระบบได้ อันนี้จำเป็นมากค่ะ และสุดท้ายที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กันเลย คือทักษะด้านมนุษย์หรือ soft skills เช่นการสื่อสาร การทำงานร่วมกับคนอื่น collaboration โดยเฉพาะการทำงานร่วมกับทีมที่อาจจะมีทั้งคนมีทั้งหุ่นยนต์ หรือทำงานกับผู้ผู้เชี่ยวชาญเทคนิคอื่น ๆ รวมถึงทักษะการปรับตัว adaptability แล้วก็ความสามารถในการเรียนรู้ตลอดชีวิต lifelong learning อันนี้สำคัญสุด ๆ เพราะเทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมากจริง ๆ ค่ะ ทักษะวันนี้อีกไม่กี่ปีอาจจะไม่พอแล้ว
โอ้โห ฟังดูแล้ว สมองโลจิสติกส์นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการผสมผสานกันเลย ทั้งเทคนิค การคิดวิเคราะห์ แล้วก็ทักษะด้านคนด้วย มันคือการยกระดับบทบาทขึ้นไปจริง ๆ ซึ่งซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับชื่อหนังสือเต็ม ๆ ที่เขาอ้างถึงเลยนะครับ อวสานงานคลังสินค้า จากแรงงานสู่โลจิสติกส์สมอง ชื่อนี้คือชัดเลย
ใช่ค่ะ ชื่อหนังสือเหมือนเป็นบทสรุปย่อของแนวคิดทั้งหมดเลยจริง ๆ มันชี้จุดจบของงานแบบเดิม คืออวสานงานคลังสินค้าในแง่ของแรงงานแบบเก่า แล้วก็ชี้ทิศทางใหม่ที่จะไปคือสู่โลจิสติกสมองคำว่าอวสานอาจจะฟังดูแรงนิดนึงนะคะ แต่ก็เหมือนเป็นการเน้นย้ำว่า เฮ้ย บทบาทเดิมๆเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปแบบสิ้นเชิงเลยนะ
แต่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้ แม้จะดูน่ากังวลสำหรับบางคนนะครับ แต่ในมุมกลับกัน มันก็น่าจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับคนที่พร้อมจะเรียนรู้พัฒนาตัวเองด้วย ใช่ไหมครับ การเปลี่ยนผ่านนี้อาจจะสร้างงานรูปแบบใหม่ๆ ที่เรายังนึกไม่ถึงตอนนี้ก็ได้
มีความเป็นไปได้สูงมากค่ะ ถ้าดูจากประวัติศาสตร์การปฏิวัติอุตสาหกรรมที่ผ่านมานะคะ มันก็มักจะมีอาชีพใหม่ๆ เกิดขึ้นมาเสมอ แม้งานแบบเดิมจะหายไป แต่งานที่ต้องใช้ทักษะจัดการ ควบคุม หรือทำงานร่วมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ มันก็จะเกิดขึ้นมาแทน อย่างกรณีสมองโลจิสติกส์เนี่ย อาจจะหมายถึงตำแหน่งอย่างนักวิเคราะห์ข้อมูลโลจิสติกส์ Logistic Data Analyst หรือผู้จัดการระบบคลังสินค้าอัตโนมัติ Automated Warehouse Manager หรือผู้เชี่ยวชาญด้านการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการด้วยหุ่นยนต์ Robotic Process Optimization Specialist หรืออาจจะไปถึงนักออกแบบประสบการณ์การทำงานร่วมกับหุ่นยนต์ Human Robot Collaboration Designer อะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมุมมองที่เอกสารนี้นำเสนอ แม้จะเปิดมาด้วยคำที่ดูน่ากลัวอย่างอวสานหรืองานอาจไม่มีแล้ว แต่เนื้อแท้ของมันอาจจะเป็นการชี้ให้เห็นถึงวิวัฒนาการของงานมากกว่า นะ คือมันไม่ได้หายไปซะหมด แต่แค่เปลี่ยนรูปแบบ เพียงแต่ว่าคนที่จะอยู่รอดเติบโตได้ในยุคใหม่ ก็คือคนที่สามารถวิวัฒนาการทักษะความสามารถตัวเองตามไปด้วย
เป็นการตีความที่ดีมากค่ะคำว่าวิวัฒนาการอาจจะให้ภาพที่ชัดเจนกว่าจริง ๆ นะคะ เพราะมันสื่อถึงการปรับตัวเพื่ออยู่รอด แล้วก็พัฒนาไปสู่รูปแบบที่มันซับซ้อนขึ้น เหมาะกับสภาพแวดล้อมใหม่มากขึ้น ซึ่งในที่นี้ สภาพแวดล้อมใหม่ก็คือคลังสินค้า ระบบโลจิสติกที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ข้อมูลเป็นหลักนั่นเองค่ะ
เอาละครับ งั้นถ้าให้เราลองเอ่อกลั่นกรองสาระสำคัญจากสิ่งที่เราคุยกันมาวันนี้นะครับ ก็คือ ภาพอนาคตของงานในสายคลังสินค้าโลจิสติกส์ที่ผู้เขียนเขาคาดการณ์ว่าจะเปลี่ยนไปมากภายใน ห้า ปีนี้ โดยหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนผ่านจากบทบาทที่เน้นใช้แรงงาน ไปสู่บทบาทที่ต้องใช้ทักษะขั้นสูงขึ้น ในการคิด วิเคราะห์ วางแผน จัดการระบบที่เรียกว่าสมองโลจิสติกส์ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มีแรงขับเคลื่อนมาจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีอัตโนมัติต่างๆ
ใช่ค่ะ และการเปลี่ยนแปลงนี้ก็ไม่ได้แปลว่าคนจะตกงานกันหมดเสมอไปนะคะ แต่มันเป็นการเรียกร้องให้เกิดการปรับตัวครั้งใหญ่เลย ทั้งระดับองค์กรที่ต้องลงทุนในเทคโนโลยี แล้วก็ต้องพัฒนาคนด้วย และในระดับบุคคลที่ต้อง upskill พัฒนาทักษะเดิม แล้วก็ reskill เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เพื่อให้ทำงานในสภาพแวดล้อมใหม่ที่มันซับซ้อนขึ้น แล้วก็พึ่งพาเทคโนโลยีมากขึ้นได้นั่นเองค่ะ
ครับ และแน่นอนสำหรับใครที่ฟังแล้ว สนใจอยากจะไปศึกษา แนวคิดมุมมองของผู้เขียนคนนี้ให้ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ในเอกสารก็ให้ข้อมูลไว้ว่า ไปหาอ่านเพิ่มเติมได้จากอีบุ๊กชื่อ อวสานงานคลังสินค้าจากแรงงานสู่โลจิสติกส์สมอง มีขายบนเว็บราคา แปดสิบ บาท ก็ถือว่าเอ่อเข้าถึงง่ายนะครับสำหรับการทำความเข้าใจมุมมองที่น่าสนใจนี้
อืม แล้วก็มีประเด็นสุดท้ายที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจชวนให้คิดต่อนะคะ คือการที่ผู้เขียนเขาเลือกใช้กรอบเวลาที่ชัดเจนว่า ห้า ปี แล้วก็ใช้คำกระตุ้นว่าให้ทันก่อนใครเนี่ย มันเหมือนส่งสัญญาณชัดๆ เลยถึงความเร่งด่วน แล้วก็อาจจะเป็นการตั้งคำถามทางอ้อมมายังพวกเรา หรือคนที่เกี่ยวข้องว่าคุณพร้อมหรือยัง ไม่ว่าจริง ๆ แล้วการเปลี่ยนแปลงมันจะเกิดใน ห้า ปีนี้เป๊ะๆ หรือจะช้ากว่าหรือเร็วกว่านั้นก็ตามนะคะ แต่ทิศทางที่เทคโนโลยีอัตโนมัติ ระบบอัจฉริยะต่างๆ จะเข้ามาในงานคลังสินค้าโลจิสติกส์เนี่ยดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่เอ่อหลีกเลี่ยงได้ยากแล้ว ดังนั้นข้อความนี้หรือหนังสือเล่มนี้ก็น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีค่ะ ที่จะกระตุ้นให้เกิดการตระหนักรู้ การวางแผนรับมือกับอนาคต ไม่ใช่แค่คนทำงานนะคะ แต่รวมถึงผู้ประกอบการ สถาบันการศึกษา คนกำหนดนโยบายด้วย การเตรียมพร้อมรับมือเนี่ยน่าจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีที่สุดเสมอ ไม่ว่าอนาคตมันจะเป็นไปตามคำทำนายนี้หรือไม่ก็ตามนี่อยากจะฝากให้ลองนำไปคิดต่อกันดูนะคะว่า ถ้าสมองโลจิสติกส์คืออนาคตจริง ๆ เนี่ย เราจะสร้างหรือจะพัฒนาสมองส่วนนี้ขึ้นมากันได้อย่างไร ทั้งในระดับตัวเราเองแล้วก็ระดับองค์กรด้วยค่ะ